Zom 100 100สิ่งที่จะทำก่อนกลายเป็นซอมบี้ประกาศสร้างอนิเมะแล้ว
あれ？これってもう、今日から会社。
หลังจากเป็นข่าวลือมาสักพักในที่สุด Zom 100 100สิ่งที่อยากจะทำก่อนกลายเป็นซอมบี้ก็ประกาศวันฉายออกมาสักทีโดย Zom 100นั้นก็เป็นผลงานมังงะของอาจารย์อาโซฮาโร่เจ้าของผลงานอย่าง Alice in Borderland ที่กำลังโด่งดังอยู่ณตอนนี้โดยตัวของ Zom 100นั้นก็เป็นผลงานเรื่องที่2ของอาจารย์หลังจากที่ตัวของอาจารย์นั้นได้เกษียณจากการวาดภาพประกอบและเขาก็ได้กลับมาเขียนเรื่องนี้อีกครั้งในปี 2018 โดยเรื่องนี้นะครับก็มี LC ในบ้านเราโดยสำนักพิมพ์เซนชูโดย Zom 100หรือ Zom 100 Bucket List of the Dead ก็เป็นผลงานมังงะแนว comedy สยองขวัญโดยเรื่องว่าด้วยเรื่องราวของเทนโดอากิระที่ไม่พอใจกับงานที่ทำเพราะต้องรับแรงกดดันและการกดขี่จากรุ่นพี่จนแล้ววันหนึ่งก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้จนทำให้ทั้งเมืองนั้นวุ่นวายและโกลาหลเป็นอย่างมากในขณะที่ความตายใกล้เข้ามาอากิระก็นึกขึ้นได้ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาหลุดพ้นจากงานเฮงซวยนี้สักทีและมุ่งหาสิ่งที่อยากจะทำ100ก่อนจะกลายเป็นซอมบี้และเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้ใน Zom 100 Bucket List of the Dead Zom 100 100สิ่งที่อยากจะทำก่อนกลายเป็นซอมบี้โดยเรื่องนี้จะผลิตโดยสตูดิโอ Bug Film โดย Bug Film นะครับก็เป็นสตูดิโอน้องใหม่ที่มาจัดเพราะนี่คือผลงานเรื่องแรกของเขา โดยตัวของ Bug Film นั้นก็เคยช่วยงานในตัวของโคมิซังวะโคมิโชเดสใน EP ที่ 1 Summertime Rendering OP ที่ 2 และ ED ที่ 2 และถึงแม้นี่จะเป็นสตูดิโอหน้าใหม่จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมได้มั่นใจได้เลยว่าเรื่องนี้มันจะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องนึงที่น่าดูมากๆของปีนี้อย่างแน่นอนครับทั้งมุมกล้องงานภาพสีหน้าตัวละครแสงสีต่างๆทุกอย่างมันทำออกมาได้ดีมากเหมือนสตูดิโอนี้เนี่ยเขากำลังซุ่มตัวอยู่ตั้งนานเพื่อจะทำเรื่องนี้นะครับยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเหมือนตัวของสตูดิโอบันที่ทำตัวของมุชุคุเทนเซหรือเกิดชาตินี้ไม่ต้องเทพที่เป็นสตูดิโอหน้าใหม่เหมือนกันแต่งานที่ออกมานั้นมันคุณภาพและยอดเยี่ยมจนไม่มีที่ติเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้กลิ่นอายแบบเดียวกันเลยนะซึ่งมันจะดีเหมือนที่ผมได้โม้ไว้ไหมก็ต้องไปติดตามรับชมกันได้นะครับผมโดยเรื่องนี้นะครับผมก็จะเริ่มฉายในเดือนกรกฎาคมปี 2023 นี้หรือก็คือซีซั่นซัมเมอร์นั่นเองนะครับและในปี 2023 เนี่ยได้รับเป็นปีทองของ Zom 100เลยนะครับผมเพราะนอกจากเป็นตัวของอนิเมะแล้ว Zom 100ของเราเนี่ยก็ยังมีฉบับตัวของซีรีส์อีกด้วยนะครับโดยซีรีส์นั้นจะเริ่มฉายใน Netflix ในปี 2023 นี่แหละซึ่งก็ถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอดูได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารในวันนี้และก่อนจากกันไปผมก็ขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าถ้าหากโลกนี้เต็มไปด้วยซอมบี้อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้กันอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านกันบ้างล่ะเอาเป็นว่าเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบายและเจอกัน